สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมครับ เราจะมาดูข้อมูลล่างกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ ก็ผลรางวัลนะครับบนออก เจ็ดศูนย์ศูนย์นะท่านผู้ชมนะเป็นเลขเบิ้ลอีกแล้วนะครับเบิ้ลสิบหน่วยนะท่านผู้ชมนะเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ ส่วนเลขล่างออกห้าหนึ่งท่านผู้ชมออกห้าหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ สูตรของเรานะท่านผู้ชมนะ บนนี่ ถือว่าถือว่าผ่านนะท่านผู้ชมนะถึงแม้ว่าจะจับคู่ไม่ถูกแต่ก็สูตรหลายสูตรนั้นก็ ผ่านโดยเฉพาะเด่นเด่นนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ เด่นนี่หกเก้าศูนย์หนึ่งนะหกเก้าศูนย์หนึ่งผมเน้นให้ที่เก้าศูนย์หนึ่งนะก็มาที่ศูนย์เนี่ยนะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับเด่นนะ สำหรับบนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดในนู้นนะท่านผู้ชมหลังจากผมลงข้อมูลบนนะครับจับคู่ก็เนี่ยท่านผู้ชมนะผมเน้นให้ที่ห้าศูนย์นะห้าหนึ่งนะแค่สองชุดนะครับ ก็ห้าหนึ่งไปไปล่างเลยท่านผู้ชมห้าหนึ่งนะสิบหน่วยห้าหนึ่งนี่ไปออกล่าง มันออกเบิ้ลท่านผู้ชมถ้าไม่ออกเบิ้ลก็มีลุ้นเนี่ยครับผมให้ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งนี่แค่สองชุดนะครับก็เสียดายนะท่านผู้ชมนะสำหรับบนนะครับ ถือว่าผ่านนะครับสำหรับสูตร บนเลขบนนี่ผมให้ผ่านเพราะว่าสูตรหลักๆนี่ผ่านหมดเลยท่านผู้ชมนะมีหลุดแค่บางสูตรมีดับ <coughs> มีดับบนเท่านั้นนะท่านผู้ชมที่ที่ ที่หลุด นะครับ ทีนี้เรามาดูล่างล่างนี่ต้องบอกว่าสูตรหลุดเยอะมากท่านผู้ชมล่างนี่ไม่ผ่านนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ ผมให้เด่นสอง สาม สี่ แปดก็ มาที่ห้าหนึ่งท่านผู้ชมถือว่าไม่ผ่านนะครับ สิบก็ห้าก็หลุดนะท่านผู้ชมนะมีหน่วยนี่มาที่หนึ่งก็ มีหน่วยผ่านนะครับ ดับ สิบล่างก็ หลุดท่านผู้ชมเนี่ยครับ หน่วยล่างก็หลุดนะ ดับล่างก็เก้าศูนย์เนี่ยครับ ผิดท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าดับล่าง เอาไม่อยู่ก็คือจบเลยท่านผู้ชมนะสูตรผมนี่ถ้าดับหลุดนี่ ก็คือจบเลยนะครับทีนี้ก็ เด่นล่างคุกกี้ห้าสูตรก็ ขี้คู่คู่ขี้เราเน้นนะครับมันมาขี้ขี้ท่านผู้ชมเนี่ยครับหนึ่งกับห้านะท่านผู้ชมนะ ส่วนคู่นี้หลุดนะท่านผู้ชมนะ ไม่มาคู่เลยนะ ก็ไม่ถูกอยู่แล้วเพราะว่าดับเราหลุดก็คือหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมผมให้ดับเก้าศูนย์หนึ่งหกนะ ก็ถึงแม้จะมีเลขห้าเนี่ยครับแปดห้านะสามห้าเจ็ดห้าแปดห้าเนี่ยครับผมเน้นที่สามสี่ก็ หลุดท่านผู้ชมนะ ไม่ผ่านนะสำหรับล่างงวดนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมมาก็ สูตรเขาก็เดินมาหลายงวดนะท่านผู้ชมนะเราก็ถูกมาหลายงวดก็หลุดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> เรามาดูงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะท่านผู้ชมนะ สิบหกกุมภานะครับ สูตรผมมีการปรับนะท่านผู้ชมนะสูตรเดิมเรานี้หลุด หลุดไปสามสูตรเลยท่านผู้ชมถือว่าถือว่าหลุดเยอะนะท่านผู้ชมจากสี่สูตรนี่ หลุดถึงสามสูตรแล้วก็ผมดูตัวเลขแล้วก็เขาไม่น่าจะหลุดซ้ำแต่ว่าผมก็พักสูตรไว้ทั้งทั้งสามสูตรนะท่านผู้ชมนะ ผมพักสูตรไว้สามสูตรนะครับสูตรหนึ่งยังไม่หลุดแต่ผมก็พักไว้เพราะว่าดูตัวเลขแล้วก็ ติดดับเยอะท่านผู้ชมผมก็เลยเปลี่ยนสูตรให้นะ สูตรที่หนึ่งนี่เป็นสูตรเดิมท่านผู้ชมเป็นสูตรคู่คี่ผมยังใช้อยู่ถึงแม้เขาจะหลุดผมก็จะเปลี่ยนสูตรสองนะ สูตรสามแล้วก็สูตรสี่ให้สามสูตรนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็คงไว้แต่สูตรหนึ่งเท่านั้นที่เป็นสูตรเดิมเรามาดูกันเลยท่านผู้ชมครับ <coughs> สูตรที่หนึ่ง ร้อยหนึ่งบวกร้อยสองบวกหน่วยสองนะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสองบวกสองเป็นเด่นคู่คี่สามตัวนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่สองสูตรที่เพิ่มให้ใหม่นะครับร้อยสองบวกสิบสองบวกหน่วยสองบวกเก้าคงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่งนะครับ ก็เป็นเด่นสามตัวเช่นกันท่านผู้ชมนะ ทีนี้สูตรที่สามกับสูตรที่สี่ท่านผู้ชมสูตรที่สามแสนคูณสามบวกหน่วยล่างผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนะครับเป็นเด่นสี่ตัวนะครับท่านผู้ชมครับยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะสิบสี่งวดยังไม่หลุดนะสูตรนี้นะครับ สูตรที่สี่ก็หน่วยล่างบวกสองผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ลบหนึ่งแต้มบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะท่านผู้ชมเป็นเด่นสี่ตัวนะครับยังไม่หลุดนะสิบสี่งวดก็ยังไม่หลุดนะครับ ก็สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะก็หลุดแค่สูตรที่หนึ่งเป็นสูตรคู่คี่ซึ่งสูตรนี้นี่เขาหลุดแล้วเขาไม่น่าจะหลุดซ้ำนะครับผมก็เลย <coughs> ดูตัวเลขแล้วก็ ยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูสถิติกันเลยนะท่านผู้ชมนะเอาสองสูตรนี้ก่อนสูตรหนึ่งกับสูตรสองก่อนนะครับแล้วค่อยเราค่อยไปดูสูตรที่สามกับสี่นะท่านผู้ชมนะ เรามาดูสถิตินะครับผมใช้สถิติงวดที่ออกสองหนึ่ง <coughs> สถิติงวดที่ออกสองหนึ่งนะครับเป็นสถิติงวดแรก <coughs> ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะ ก็มาดูสถิติท่านผู้ชม ก็ถือว่าเดินดีนะครับสูตรแรกนี่สูตรที่หนึ่งนี่เป็นสูตรที่ ถึงแม้จะหลุดก็ตามเนี่ยท่านผู้ชมนะงวดที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมานี่หลุดนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะ เขาไม่ค่อยหลุดซ้ำนะครับ <coughs> สูตรนี้ยังไม่หลุดนะสิบสี่งวดท่านผู้ชมนะงวดที่ผ่านมาออกห้าหนึ่งนะครับงวดที่สิบสี่นะครับ เด่นสี่หกแปดนะครับมาห้าหนึ่งก็หลุดนะครับสูตรนี้สามห้าหก มาที่ <coughs> มาที่สิบล่างท่านผู้ชมนะ ห้านะครับ <coughs> ถือว่าผ่านนะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชม <coughs> อากาศเปลี่ยนท่านผู้ชมอากาศหนาวนะครับนะครับ สูตรนะครับ ร้อยหนึ่งบวกร้อยสองบวกหน่วยสองนะครับร้อยหนึ่งก็คือสอง แสงอาจจะมืดๆหน่อยท่านผู้ชมนะไม่เป็นไรพอดูได้อยู่นะครับ ร้อยหนึ่งก็คือสอง ร้อยสองก็คือสี่ หน่วยสองหน่วยสองก็คือแปด สี่บวกแปดได้สองนะครับนี่ก็ได้สองนะครับ สองบวกสองก็ ตัวแรกเด่นสี่ท่านผู้ชม สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด สูตรแรกนะครับเด่นสี่หกแปดท่านผู้ชมเป็นเลขคู่นะ <coughs> สี่หกแปดนะครับ หลุดแล้วผมคิดว่า <coughs> ไม่น่าจะหลุดซ้ำนะครับ <coughs> สี่หกแปด <coughs> สูตรที่สอง ร้อยสองบวกสิบสองบวกหน่วยสองบวกเก้านะครับร้อยสองบวกสิบสองบวกหน่วยสองบวกเก้านะครับ ร้อยสองก็คือสี่สิบสองก็คือหนึ่งหน่วยสองก็คือแปดนะครับสี่หนึ่งแปดนะ สี่ หนึ่งแปด บวกเก้าคงที่ <coughs> แปดบวกเก้าได้เจ็ด สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สองนะครับท่านผู้ชมครับเด่นตัวแรกเด่นสองนะครับ สองบวกสองได้สี่นะครับสี่บวกหนึ่งได้ห้า <coughs> สูตรที่สองนะครับเด่นสอง สี่ ห้านะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สามกับสูตรที่สี่นะครับท่านผู้ชม สูตรที่สามกับสูตรที่สี่นี่ เป็นเด่นสี่ตัวนะครับยังไม่หลุดเรามาดูสถิติกันก่อนนะครับ ก็ยังไม่หลุดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออกห้าหนึ่งนะท่านผู้ชมนะก็เนี่ยครับ มาที่หนึ่งหลักหน่วยนะครับ สูตรที่สองเราให้เด่นสี่ ห้า หก เจ็ดก็มาที่หลักสิบนะครับสิบล่างนะครับ <coughs> ก็ถือว่าผ่านทั้งสองสูตรนะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชม <coughs> สูตรนะครับใช้แสนคูณสามบวกหน่วยล่างนะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนะครับสูตรที่สองหน่วยล่างบวกสองผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ลบหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ <coughs> แสนคูณสามนะครับแสนก็คือห้า ห้า สาม สิบห้านะครับ ห้า สาม สิบห้าบวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับ <coughs> เด่นตัวแรกเด่นหกนะท่านผู้ชมนะหก บวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์นะครับ เด่นสูตรที่สามนะครับเด่นหก เจ็ด แปด ศูนย์นะท่านผู้ชมนะหก เจ็ด แปด ศูนย์นะ ก็สูตรที่สี่นะครับใช้หน่วยล่างบวกสองนะครับหน่วยล่างก็คือหนึ่งนะ หนึ่งบวกสองคงที่นะครับ <coughs> ได้สามนะท่านผู้ชมนะลบหนึ่งแต้มนะครับก็ได้เท่ากับสองนะ สามลบหนึ่งแต้มได้สองนะครับนี่ได้สามบวกหนึ่งก็ได้สี่นะครับบวกหนึ่งก็ได้ห้า เด่นสูตรที่สี่เด่นสอง สาม สี่ ห้านะสอง สาม สี่ ห้าสูตรที่สาม หก เจ็ด แปด ศูนย์สูตรที่สี่ สอง สาม สี่ ห้า ท่านผู้ชมเรามาดูจับชนกันเลยนะครับผมจะจับชนให้นะท่านผู้ชมนะ นี่ครับ <coughs> เด่นล่างสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะ สูตรที่หนึ่ง สี่ หก แปด สูตรที่สอง สอง สี่ ห้าสูตรที่สาม หก เจ็ด แปด ศูนย์สูตรที่สี่ สอง สาม สี่ ห้านะครับ ก็เรามาดูตัวชนท่านผู้ชมนะจับชนกันนะท่านผู้ชมนะสี่นี่ชนสามสูตรเนี่ยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สามสูตร สอง สองสูตรนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ แล้วก็ห้า สองสูตรนะห้าก็สองสูตรหก หกก็สองสูตร แปดก็สองสูตรท่านผู้ชม เด่นที่สุดนะท่านผู้ชมนะก็คือสี่นะตัวนี้นะ สี่นี่ชนสามสูตรลองสอง ห้า หก แปดนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ผมจะเน้นที่กาที่ขีดสองขีดนั่นก็คือเด่น เด่นรองนะท่านผู้ชมนะก็คือหกกับแปดนะครับส่วนสองกับห้านี่ก็ เป็นตัวกันนะท่านผู้ชมนะสองกับห้าเป็นตัวกันนะครับเด่นสุดสี่รองหกกับแปดนะกันสองกับห้านะท่านผู้ชมนะเป็นห้าตัวผมว่าน่าจะ อยู่ในนี้แหละท่านผู้ชมสำหรับล่างงวดนี้นะครับ ก็ <coughs> สี่สูตรผมเชื่อว่า สูตรที่หลุดเนี่ยครับสี่ หก แปดนี่เป็นสูตรคู่กี้ผมเชื่อว่าเขาจะกลับมาเดินนะท่านผู้ชมนะเพราะเขาหลุดแล้วเขาจะไม่หลุดซ้ำนะครับ <coughs> แล้วก็ สูตรที่หลุดก่อนหน้านั้นสามสูตรสองสูตรท่านผู้ชม <coughs> ที่ถอดออกไปเนี่ย ตัวเลขค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันนะท่านผู้ชมไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น งวดนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจนะท่านผู้ชมนะ <coughs> ค่อนข้างมั่นใจว่า น่าจะอยู่ในนี้ท่านผู้ชมนะครับก็ ทั้งหมดนี้เป็นเด่นล่างสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะก็เลือกหยิบไปใช้นะท่านผู้ชมนะไม่จำเป็นต้อง ยึดตามผมก็ได้นะครับเลือกสูตรที่ท่านชอบ ไปใช้นะครับ <coughs> ล่างงวดนี้นี่ ผมจะลงแค่สี่คลิปเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะจะไม่เยอะนะครับค่อนข้างที่จะ เพราะว่าไม่ค่อยจะสลับซับซ้อนอะไรท่านผู้ชมถึงแม้จะมีดับชนเด่นหลายตัวเลยแต่ก็ ก็ไม่น่าจะใช้สูตรสูตรสูตรเยอะเท่าไหร่ท่านผู้ชมนะผมจะใช้เด่นล่างแล้วก็เด่นสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็ <coughs> ดับสิบกับหน่วยแล้วก็ผมก็จะสรุปเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเลขค่อนข้างที่จะ <coughs> ไม่ได้ใช้สูตรเยอะๆเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับใช้สูตรเยอะมากงวดที่ผ่านมาแต่ก็หลุดไม่มาเลยแต่งวดนี้ผมก็จะใช้สูตรไม่เยอะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเลข ตัวเลขค่อนข้างชัดนะท่านผู้ชมนะครับตัวเลขค่อนข้างชัดตามสูตรผมนะท่านผู้ชมนะผมก็จะ สรุปเร็วหน่อยสำหรับล่างนะครับผมจะลงแค่สี่คลิปเท่านั้นนะ <coughs> ทั้งหมดนี่ก็เป็นเด่นล่างสี่สูตรท่านผู้ชมนะครับเนี่ยครับผมก็จะใส่สีเหลืองนะอันนี้เด่นที่สุดนะ รองหกกับแปดกันสองกับห้านะท่านผู้ชมนะน่าจะอยู่ในนี้นะท่านผู้ชมนะ สำหรับล่างนะครับอย่างน้อยก็ หนึ่งตัวแหละท่านผู้ชมอยู่ในนี้แหละนะ <coughs> ก็ทั้งหมดก็เป็น เด่นล่างสี่สูตรท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำดับสิบล่างกับดับหน่วยล่างนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ